เรียบร้อยครับ ฮะ อะไรกี่นกเนาะ สวัสดีครับวุฒิกับช่องอีสานอินดี้ Channel คือเราครับพี่ นั่งเบ็ดนี้
อู้ ปลามันอู้ตัวใหญ่เติบแล้วไอ้ บ่ ว้าว
มาหาอยากหากินเนาะไป ออกมาหาแอวหนูครับ ออกมาหาแอวหนูเนาะถ้าเหมือน
แก้วหนูแบบยิงบ่าแม่นบ่ครับ
แอวหนูยิงป่า เนี่ยเขาก็ตั้งใจมาแอวหนูครับผมก็เอาปืนมานำเนาะปืนมาหาแอวหนูเนาะวันนี้พอดีเขาก็พ่อป่าเนาะ
ครับ
พ่อป่าก็อียังได้ปลาคอตัวนึงเนาะ
อืม
ตัวใหญ่อยู่เนาะพาเหมือด
ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
เขาก็แอวหนูก็ บ่มีหนูครับหนูบ่ออกมื้อนี้ ก็ได้ปลาคอตัวนึงก็ อันเอาอหย่างก็เขาเอื้อนกระป๋องปลาเนาะเขามาขูดอึ่งน้ำเนาะ
อ๋อครับผม
ขูดอึ่งนี่ก็เขาก็มาลองเบิ่งเนาะครับว่ามันสิมีบ่ แต่ว่าเขาก็ เป็นวิธีการขูดอึ่งซื่อครับผมก็บ่ได้อึ่งดอกเนาะ แต่ที่เขาหลักๆเขาก็อีมา แอวหนูเนาะ
ครับ
แม่นบ่ครับเมิด
ครับ
มาแอวหนูบัดนี้เขาก็มาพ้อปลาเนาะ เขาก็ยิงได้ตัวนึงแม่นบ่
อ๋อ
ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับผม
พอดีอันป๋องปลาเขามาล่ออึ่งมันบ่ เขาก็มาเป็นวิธีครับผมเป็นวิธีล่อซื่อเนาะ
เป็นวิธีหลอก
อึ่งมันก็บ่ออกดอกงามเนี่ย
อัน วิธีนี่
มัน
ศึกษามาอย่างใดครับค่อยได้
โอ้อันนี้ปลากระป๋องนี่เนาะเอามาล่ออึ่งเนาะมันก็อีมีเสียงแบบนี้เนาะ เป็นแต่พ่อแต่แม่เพิ่นสอนมาครับ
อ๋อ
พ่อก็อายุอี60 ปีแล้วเนาะก็ผมบ่ฮู้ดอกว่าอีเพิ่นเอามาแต่ไสแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าพ่อเพิ่นก็สอนอายุเพิ่นก็อี60แล้วแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็เอามาแต่น้อยคือกัน เพิ่นก็เรียนรู้มาแต่น้อยคือกันเฮาก็เรียนรู้มาจากพ่อนี่แหละ
อ๋อ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสคือกันเนาะ เพิ่นก็เพิ่นหากินแบบนี้เนาะ
มีวิธีบอกทาง FC บ่ครับเผื่อทาง FC เขา ถามว่าอยากเอาไปลองเบิ่งนะ
คันอยากฮู้แม่นบ่คันอยากฮู้ก็อีแม่นคลิปหน้าเนาะก็อีสอนเฮ็ดเนาะแม่นบ่ก็อีสอนเฮ็ดคันผู้ใดอยากฮู้ก็ติดตามไว้ครับผม
ครับ อ๋อ
ก็ถ้าอยากฮู้ก็อีเฮ็ดให้เบิ่งเนาะวิธีเฮ็ดแบบใดเนาะหาแบบใดวิธีหาวิธีเฮ็ดแบบใดเนาะ
ครับ โอเค
แต่อันนี้ก็เป็นของพ่อของแม่เนาะของพ่อ เพิ่นก็อายุ60 ปีเนาะเขาก็บ่ได้ว่าไปเลียนแบบไผเด้
ครับ
อันนี้ของพ่อเพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่อายุ60 ปีแล้วเฮาก็ถ่ายทอดมาจากเพิ่นเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นวิธีหาอึ่งคันไผอยากรู้รายละเอียดก็คลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเฮาก็อีสอนเฮ็ดแม่นบ่
ครับผม ครับ
คลิปนี้เฮาก็ถือมานำ เฮาก็อีมาขูดเบิ่งซื่อว่ามีอึ่งบ่เนาะ
โอเค ครับ
แต่คลิปนี้ก็ บ่ได้หยังครับ <laughs> ได้ปลาคอตัวนึง สำหรับมื้อนี้ ก็ คืนนี้ก็อี ประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ประมาณนี้แหละครับผมก็อี คลิปหน้า เนาะคลิปหน้าก็อีสอน
ครับผม
เฮ็ด เครื่องขูดอึ่งเนาะเครื่องขูดอึ่ง
อ๋อ เพียงขุดอึ่งครับ
แบบละเอียด เนาะจังไดเฮาก็จังมา
วิธีเฮ็ดแม่นบ่ครับ
แม่นวิธีเฮ็ดอย่างละเอียดเลยเนาะ
ครับผม
อย่างในคลิปนี้ก็ ค่ำคืนนี้ก็อี ปลาค่อตัวนึง ปลาค่อตัวนึงครับผม <laughs> แอวหนูกับบ่มีหรอกครับผมแอวหนูวิธีแอวหนูคันผู้ใดอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ครับผมว่าเฮ็ดแบบใดแอวแบบใดเนาะ
ครับ
หาแบบใดว่าคลิปต่อๆไปเฮาก็อีหาประมาณนี้แหละเนาะครับผม
ครับ
หาประมาณนี้แหละ ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ครับผม ก็อีสอนแบบละเอียดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซีแมนส่ำนี้แหละเนาะ
ครับผมกะ
ผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอีสานอินดี้ Channel ครับ
กับช่อง
คำเมิดช่องยัง
สักกลินจวดเดอะซีรีส์หรือวิถีอีสานครับ
ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้
ปิดคลิปส่ำนี้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ